나 왜 또 이러니? 혼자 배시시.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเห็นแก้วมาในชุดนักศึกษาแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าเราจะมี how to มาฝากกันนะคะ ห่างหายไปแบบโคตรนาน เพราะว่าแก้วเรียนจบมาเกือบสองปีแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำ how to แต่งหน้านักศึกษามหาลัยครั้งนี้เรากลับมาพร้อมการแต่งหน้าลุคนี้และก็อุปกรณ์ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ แน่นอนว่าทุกคนแบบหาได้ง่ายๆ ไม่ได้เยอะเกินไปแล้วก็ไม่ได้แบบน้อยน้อยแบบน้อยน้อยนะคะ ก็คือแบบโอเคก็คิดว่ามันกำลังพอดีแล้วก็แต่งไปเรียนได้จริงๆนะคะ มันไม่ได้ดูแบบโอเวอร์ไปนะคะ อาจจะเป็นคอนแทคเลนส์นะคะ ที่แบบอาจจะใส่สี soft ลงก็ได้นะคะ แต่ว่าแก้วอะซื้อมาคิดว่ามันจะเป็นสีดำใช่ไหมเพราะมันเห็นขอบดำแต่ว่าไม่ได้ดูตรงกลางว่ามันเป็นสีเทา มันก็เลยจะเป็นคอนแทคเลนส์สีประมาณนี้นะคะ แต่ก็นั่นแหละก็เลือกกันนะคะ เพราะว่าบางคนก็ใส่คอนแทคเลนส์สายตาเนาะ แล้วก็แบบมีสีแบบนี้ด้วย แก้วก็สายตาเหมือนกันนะคะ นั่นแหละลุคที่ออกมาก็เป็นลุคประมาณนี้นะคะ ผมเนี่ยก็มองข้ามไปเพราะว่า <laughs> ไม่อยากจะหวีมันนะคะ เพราะว่ามันแบบอ๋อแสงแดดอาจจะน้อยนิดนึงนะ เพราะว่าแบบฝนมันตกบ่อยช่วงนี้ แต่ก็อยากจะทำ how to นะคะ มันก็เลยจะได้มืดฟ้ามัวดินแบบนี้นะคะ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่าจ้ะ มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ ด้วยความที่วันนี้ไฟอาจจะแบบเอ่อไม่ได้เพราะว่าฝนตก กันแดดที่ใช้วันนี้ไม่ใช่ของเซเว่นนะคะ จะเป็นตัวนี้ ถ้าแนะนำก็เป็นตัวนี้เนาะ ของมิซูมินะคะ ทาไปเลยเพราะว่าชีวิตวัยมหาลัยใสๆของเราเนี่ย ต้องเจอแดดเจอนู่นเจอนี่เยอะมากนะคะ แล้วดูใต้ตาดิฉันวันนี้ <gasps> ได้ใช้ในลุคนี้เลยนะคะ หน้าตาเป็นเยี่ยงนี้นะคะ คือ U Star Signature นะคะ Concealer นั่นเอง แล้วก็จะใช้แทนพวกรองพื้นอะไรอย่างเงี้ย ก็แต้มๆช่วงที่มีรอยคล้ำใต้ตาเยี่ยงนี้นะคะ ก็จะใช้ตัวนี้แหละ ตัวแท่งเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ตัวแท่งนะอาจจะใช้การหมุนนะคะ หมุนไหมอ่าหมุนออกมาแล้วนะคะ นี่สีก็เหมือนจะขาวกว่าผิวหน้า แต่ว่าเราก็เน้นใต้ตาของเราไปแล้วกันเนาะ แก้วเห็นว่ามันมีสีเดียวนะที่แบบ พอบิดบิดออกมาแล้วมันก็ออกมาเยอะเลย <laughs> เยอะเกินไป แบบค่อนข้างเข้มเลยนะช่วงนี้ แล้วก็เข้มกว่าเดิมขาวเยอะเลย อาจจะใช้แค่ช่วงแบบใต้ตาแค่นั้น จริงๆแล้วกะจะเอามาลงเป็นรองพื้นเลย แต่ว่าน่าจะไม่ไหว อันนี้ก็บีบเยอะไปนะคะ ก็อาจจะเก็บนี่เอาออกมา เอาออกมา <laughs> เอาออกมา ถ้าใช้ไม่เยอะก็ไม่ได้รอยนะคะ แต่ถ้าใช้เยอะก็รอยนั่นเอง ว่าแต่ถือว่าเนื้อแบบเนื้อโอเคเลยนะเนื้อ เนื้อเนียนดีนะคะแต่ว่าปกปิดก็ไม่ได้เยอะมากอะไรขนาดนั้นเพราะว่าใต้ตายังดูมีการช้ำๆอยู่เลยนะคะว่าเดี๋ยวเราจะลงแป้งผสมรองพื้นต่อที่เราซื้อมาแก้วขอใช้ตัวนี้ก่อนนะคะอันนี้ก็น่าสนน่าลองเหมือนกันอ่ะเป็น ยู Star อีกแล้วอันนี้เขาไม่ได้เป็น sponsored นะจ่ายตังเองนะจ๊ะอันนี้เป็น ยู Star ที่มันน่าจะออกใหม่เพราะว่าเพิ่งเห็นนะคะเป็นลิป matte เออเป็นสีเบอร์สามศูนย์สามนะคะสีแบบไม่แดงมากราคาก็เป็นหลักร้อยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะเอามาทาทั้งแก้มทั้งปากไม่รู้จะโอเคไหมนะออกโทนส้มๆนะคะต้องรีบเกลี่ยนะพวกลิป matte อะ โอเยอะเกินนะคะแถมข้างนี้ด้วย เราต้องรีบเกลี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะแห้งอันนี้ก็ต้องใช้แปรงช่วยแล้วแหละนะจุดๆนี้นะคะเดี๋ยวไม่ทัน แดดเริ่มออกมาแล้วนะ ถ้าจะเห็นในหน้าต่างก็จะเห็นแบบแดดออกเยอะมาก อืมสีสวยเลยนะสีแบบส้มอมส้มส้มพีชพีช เกลี่ยแก้มก็โอเคเลยโอเคโอเค ตัวลิป matte โอเคนะคะ เพิ่มหน้าแก้มหน่อย โอ้ยตัวนี้แก้วคิดว่าสีโอเคเลยนะสีสวยดี สีม่วงคือสีที่ชอบแต่มันหาอุปกรณ์ได้ยากมากนะคะตริง นี่นะคะอันนี้คือ แบรนด์อะไรก็ไม่รู้คาเวียเหรอชื่อแบรนด์อะไรนะตัวนี้เขาชื่อน่าจะชื่อคาเวียนะคะ Flat Light Powder นะคะก็เป็นแป้งที่แบบมันอยู่ในเซเว่นนั่นแหละแต่ว่าสีมันโดนใจก็เลยหยิบนางมาตั้งนานแล้วนะคือเป็นเดือนแล้วแล้วว่าจะเอามารีวิวแต่ว่าก็ไม่ได้รีวิวเดี่ยวๆสักทีนะคะมัวแต่ไปแบบยุ่งนู่นนี่นั่นกับต่างจังหวัดไปนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เลยเอามาใช้ในคลิปนี้แหละแล้วก็จะพูดถึงไปในตัวเลยนะคะสีม่วงราคาร้อยกว่าบาทนะนะคะนี่หน้าตาแพคเกจจิ้งก็เป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็ด้านใน เอ้ยสีแก้วซื้อเบอร์มันมีอันเดียวแหละแก้วรู้สึกว่ามันจะมี คือแบบมีสีเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คือมันไม่ได้มีแบบเบอร์หนึ่งเบอร์สองให้เลือกคือกระจกเขาก็โอเคดีงามนะคะชัดแจ๋วลูกขุมขนเนี่ยชัดแจ๋วนะคะเขาก็แบบแบ่งชนชั้นกันแบบถูกต้องนะคะนี่คือที่วางพับนะคะชนชั้นเรียกชนชั้นนะคะแล้วก็ เปิดออกมาแบบนี้แป้งนี่คือขาวมากๆเลยนะขาวเกินไปโอ้มีกลิ่นด้วยอ่ะ มีกลิ่นเหมือนแป้งแบบเขาเรียกว่าแป้งอะไรอะ แป้งแบบคนมีอายุอะ เอ้ยกลิ่นแบบหอมหอมนะแต่คือแบบบางคนอาจจะไม่ชอบหรือเปล่ากลิ่นแบบนี้นะไม่แน่ใจ โอ้ my god น่าจะใช้ไม่ได้หรือเปล่าใครที่แบบเข้มๆนี่ก็น่าจะไม่ไหวแรงดีกว่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวหน้าเราเนี่ย จะไปเรียนแบบขาวช่องแช่งเลยนะคะ นี่ อ่ะโอเคไม่ได้นะคะขอแบบขอข้ามผ่านเจ้าตัวนี้ไปนะแต่ใครผิวขาวก็น่าจะไหวอยู่แต่ถ้าผิวแบบ เข้มๆขึ้นมาแป้งเบอร์สองนี่ก็น่าจะแบบขาวเกินไป Hello Kitty นะคะ Kitty ที่มันมีในเซเว่นบางสาขานะคะคือเนื้อแป้งเขาดีมากๆคือแก้วแต่งในลุคก่อนหน้านี้ไปใช่ไหม เออลุคด้วยเมคอัพคิวๆนะแล้วก็ใช้แป้งฝุ่นของอันเนี้ย เฮ้ยถือว่าโอเคพับเพิบไม่ได้กิงก้องเลยนะคะ เนี่ยคือเนี่ยสีมันขาวก็จริงใช่พอเราทาไปแล้วอ่ะมันก็กลืนๆมันไม่ได้ขาวแบบทำให้หน้าเราแบบ อ๋อดาวอังคารจ๋าอยู่ไหนอะไรประมาณนี้คือแบบมันขาวกำลังโอเคนะคะคือแบบปัดแล้วก็หน้าเนียนแต่ว่าก็ต้องลงรองพื้นนะ คือผิวหน้าไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ มาต่อกันที่งานคิ้วนะคะงานคิ้วจริงๆแล้วแนะนำตัวที่แก้วพูดถึงในลุคสงกรานต์แต่ตอนนี้คือนางหานางไม่เจออันละเก้าสิบเก้าบาทที่มันแบบเป็นสีดำอันนั้นคือดีมากๆเดี๋ยวแก้วขอใช้ทดแทนด้วยอันละหกสิบบาทนะคะไม่ได้เตรียมเตรียมตัวมานั่นเองก็ขอประทานโทษแต่ก็อันนี้ก็คือถ้าหาได้มันก็หกสิบบาทนะคะเราจะใช้สีเข้มลุคไปมหาลัยแก้วคิดว่าแบบไม่ต้องแบบเขียนอะไรให้เป๊ะปังให้แบบคิ้วพอเป็นคิ้วแก้มพอเป็นแก้มอะไรประมาณนี้เบาๆพอหัวนะคะเราก็จะใช้สีอ่อน ค่ะมาถมให้มันดูแบบ soft soft เอ้ยอันนี้คือใช้ครั้งแรกถือว่าโอเคเลยนะ หาซื้อได้ที่ไม่ใช่ไดโซนะอันนี้พูดผิด มันชื่อร้าน อะไรนะคีอะไรนะสักอย่างเขียนนี่โคโมโนยะหรืออะไรสักอย่างนะไม่ใช่ร้านไดโซพูดผิดแต่ก็แขวงด้วยความเข้มนะคะ มาไล่สันดังนะคะให้ชาวโลกรู้ว่าดังฉันก็มีแรง เกลียดนี่ได้ตัวนี้มานะคะจาก Beauty Q นะคะมันเขียนว่าตาโตเบลแล้วก็มีแบบสัญลักษณ์เกาหลีนะคะด้วยความที่เป็นคนที่อินในความเกามากๆก็เลยแบบเสียตังโดนนางมานะคะมันคืออายไลเนอร์แล้วก็มีแบบ glitter ประกายมุกอย่างเงี้ยให้วิงวิงหัวตาเงี้ยเหมาะกับลุคแบบนักศึกษาใสๆมากๆนะคะก็เลยซื้อมาลองเป็นประกายมุกมุกเดี๋ยวเราจะใช้อันนี้ก่อนนะคะแล้วก็จะเขียนแบบ liner เส้นเล็กๆมันจะเล็กได้หรือเปล่าไม่รู้นะอ่ะเนี่ยเป็นประมาณนี้นะคะคือใต้ตา เอยเอยเอย สีโอเคนะคะไม่ได้เป็นขี้ตาแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าเป็น อุ้ยเนื้อเนียนละเอียดดีนะคะเนื้อแบบเออเนื้อโอเค แต่งตาแค่นี้ก็ได้แล้วนี่ โอ้ยโอเคแก้วคิดว่ามันโอเคนะวันนี้แก้วอาจจะแบบเอามาทา ลายตาให้ดูแบบตื่นตื่นมีเรื่องแรงเพราะว่าถ้าเขียนแบบเป็น liner หนักๆไปเลยเงี้ยแก้วคิดว่ามันดูแบบ มันก็ดูเยอะไปแต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะหลายๆคนก็เขียนได้ อันนี้เอาแบบ เบาๆแล้วกันนะเป็นลุคเบาๆ Dolly Eye เบลๆนะคะแล้วก็อายไลเนอร์ที่ เส้นเล็กได้ดีนะคะกรีดข้างในข้างนอกได้โอเคเลยนะคะก็ได้ตาประมาณนี้จริงๆใหญ่เล็กก็แล้วแต่ความชอบนะคะแต่ลุคนี้ก็อยากจะให้มันดูเล็กๆให้มันดู soft ๆหน่อยปกติแก้วก็กรีดตาใหญ่มากนะ Baby Bite Mascara สีเขียวนะคะ ก็ปัดเลยนะอันนี้ก็คือทิ้งนานนะก็จะมีความยืดตัวเล็กน้อยมีขนตาให้แบบดูแบบ เบล แอล แอล จริงๆลิปสติกแก้วมีตัวนี้ด้วยนะแต่แก้วรู้สึกว่าสีมันไม่ค่อยติดเท่าไหร่คือยังไม่ได้ลองจริงจังนะแต่คือเอามาเขียนขอบปากแล้วมันไม่ค่อยติดก็จะใช้สีนี้แหละนะสีโทนพีชส้มเบอร์สามของ ยู Star โทนฮิตฮิต เพิ่มสีปัดแก้มนะคะด้วยของ Baby Bite นะคะเบอร์ เบอร์สี่นะคะเป็นสีแบบ มีความคล้ายออกกระซ้ำนะคะสีส้มส้มแบบนี้ เข้าไปอีก นิดนึงแล้วก็ปัดออกนะคะ ให้มันมีความเงาเพราะปกติแล้วก็ชอบแบบ shading ใช่ไหม ก็ปัดออก เดี๋ยวต้องถามแปรงแน่เลยแปรงของ Wet n Wild นะคะ อ่ะนี่เห็นว่ามันก็จะมีความเงาแบบเบาๆ ธรรมชาติธรรมชาติจบกับ How to แต่งหน้าลุคนี้ไปแล้วนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้อุปกรณ์ที่อยากจะไปสอยในเซเว่น How to ลุคนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะก็คอมเมนต์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะหรือว่าอยากจะได้ลุคอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะมีอะไรไปพูดคุยกันได้ที่ Facebook FanPage นะคะ Instagram หรือว่า Twitter ได้นะจ๊ะก็มาเม้าท์มอยกันในทางช่องทางต่างๆนะคะวันนี้นักศึกษาแก้วนะคะน้องน่าจะเรียกปีหนึ่งดีไหมปีหนึ่งขอตัวลากันไปเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปนะคะแล้วก็ขออนุญาตไปสระผมได้แล้วเด้อ เออนั่นแหละค่ะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ